ครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ วันนี้มาอัปเดตทุเรียนหลังร้านก้อยขมชมวิวครับพี่น้อง มาอัปเดต มาบอกวิธีวิธีดูแล ไรแดง ช่วงใบแก่ครับช่วงนี้เปียจักรจันทร์สิบ่มีแล้วครับพี่น้อง เป็นไรแดงครับพี่น้อง ช่วงนี้ ป้องกัน ไรแดง ไรแดงดูดน้ำเลี้ยงใบแก่ครับพี่น้องกับโรครากเน่าโคนเน่าโรครากเน่าโคนเน่ากับเพียจัก โอ้อันพวกไตโคโลมานะครับฉีดทุก สิบห้าวันครั้งหนึ่งครับเดือนหนึ่งสองครั้งฉีดโรคโคนต้นนะพี่น้อง ทุเรียนใบแก่ช่วงนี้ต้องระวังครับพี่น้อง ระวังไรแดงดูดน้ำเลี้ยง ครับ พี่น้องมาอัปเดตเกี่ยว กับการรักษาแมลงนะพี่น้องช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับพี่น้องตกคุกมือเลยพี่น้อง รักษาแมลง ทั้งรักษาแมลงทั้งรักษาโรครากเน่าโคนเน่านะพี่น้อง ช่วงนี้กัน เป็น ตอนนี้กำลังเฮ็ด ใบสุดแหลกเลยครับพี่น้องนี่คือใบสุดแหลกนี่ครับตอนนี้กำลังแก่แล้วครับพี่น้องเขียวเข้ม แก่เขียวเข้ม ตอนนี้ก็สิป้องกันแมลงนะพี่น้องป้องกันแมลงนี่คือไรแดงนะพี่น้องไรแดงนี่ ช่วงนี้ช่วงนี้ถ้าเป็นใบแบบนี้เพียจักจั่นบ่มีครับ เพียจักจั่นบ่มีสิเป็นไรแดงครับพี่น้อง ไรแดงพวกดูดน้ำเลี้ยงใบแก่เนี่ยครับ ไรแดงก็สิเป็นพวก ยาสามัญเป็นยาผงนี่แหละพี่น้อง ยาสามัญก็สิว่า ไพดินดาเบนเนี่ยแหละครับพี่น้องคือยาสามัญมัน นั่นสิมีหลายยี่ห้อพี่น้อง ป้องกันช่วงนี้ป้องกันไรแดงนะพี่น้องนี่ นี่คือเอิ้นว่าใบใบแก่พี่น้องใบแก่ใบตันนี่เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนี่ครับ ใบแก่ใบตัน นี่ครับ ก็เอิ้นใบเลือบแก่นะพี่น้องนี่ ใบแก่ใบตัน ต่อช่วงนี้ป้องกันไรแดงครับพี่น้อง <coughs> ขออภัยครับนี่ป้องกันไรแดงครับถ้าถ้าถ้ายอดตัวนี้แดงๆนะพี่น้องถ้ามันออกเป็นรูปดาบ รูปดาบกำลังสีเป็นหางปลาทู ต่อไปกับเพียจักรจันทร์ครับตอนนี้ป้องกันได้แดงครับส่วงใบนี่ครับ ถ้าใบแบบนี้ป้องกันได้แดงเลยพี่น้องครับ แล้วก็สิมาบอกพี่น้องเกี่ยวกับเทคนิคการดูแลแมลงนะพี่น้องช่วงถ้าได้แดงดูด ดูดน้ำเลี้ยงใบแก่เลยพี่น้อง แล้วสิสังเกตสังเกตเบิ่งพี่น้องตัวนี้บ่บ่ทันมีดอก แต่ว่าพี่น้องต้องสังเกตเบิ่งใบมัน นี่ ทั้งหลังใบมันนี่ ถ้ามันเขียวมันสิบ่เขียวเข้มนะพี่น้องมันสิเป็นซาซาขาวๆมวลหลอกๆนะพี่น้อง หลังใบมันบ่มัน มันบ่มันน่ะคือ การดูดน้ำเลี้ยงของไรแดงพี่น้องถ้าใบเขียวเข้ม เฮาใหญ่มันเข่าครับพี่น้อง เอาป้องกันไว้ ถ้ามันใบแก้วเขียวเข้มแบบนี้ก็สิป้องกันอยู่ประมาณ สองรอบเลยพี่น้องสองรอบฉีด ถ้ามันถ้ามันระบาดเนี่ยก็ ห้าวันครั้งหนึ่งครับ ถ้ามันแบบ ส่วนมากถ้ามันระบาดนี่ บางทีเขาไป ย่างเข้าไปบิน มันสิแล่นมันสิบินเลยแหละครับพี่น้อง ครับ ไส้แดงครับมันสิ แล่นน้ำใบมันแหละพี่น้องตัวนี้น้อยดอกมันหน่อยดีครับพี่น้อง ไรแดงป้องกันนะพี่น้องช่วงนี้ บานนี้บ่แม่นป้องกันไรแดงนะครับตัวนี้กะ ช่วงนี้ก็ป้องกัน โรครากเน่าโคนเน่าน้ำครับ อยู่นี่ก็ใส่เป็นไตโคโลมาพี่น้องฉีด ฉีดลงดินแน่ฉีดใส่ใบแน่ครับพี่น้องป้องกันครับพี่น้องเดือนหนึ่งสองครั้งนะพี่น้องฝนตก คือ ตั้งแต่เก็บผลผลิตมาครับพี่น้อง คุณละ ตั้งแต่ปลายเดือน มิถุนายนกรกฎาคมครับ บ่ได้หดสวนเลยครับช่วง บ่ได้หดเลยครับสวนเขาสามเดือนนะครับ บ่ได้หด ตกทุกวันเลยครับพี่น้อง <coughs> เว้นก็บ่เกินสามมือครับตก ทั้งมือสองมือซ้อนก็มีครับพี่น้องนี่ ก็ได้ให้พี่น้องป้องกันครับโรครากเน่าโคนเน่าครับไตโคโลมา หาซื้อได้ทั่วไปครับพี่น้องฉีด ฉีดลงดินลงโคนต้นฉีดใส่ใบนั่นมาได้ครับบ่เป็นหยังครับฉีดใส่ใบก็ดีกันครับฉีดใส่ใบถ้าทุเรียนน้อยๆก็ฉีดใส่ใบทุเรียนสูงฉีดบ่ถึงแน่ก็ฉีด ลงดินลงโคนต้นนี่ครับพี่น้องนี่ ฉีดผิวใบเปียกครับ ไตโคโลมาเนี่ยมันสิทำงานได้ดีก็คือดินเปียกพี่น้องดินเปียกทำงานได้ดี ซอยได้หลายครับพี่น้อง เพราะว่าเขาต้องป้องกันไว้ว่านี่มันบ่แม่นว่าเขาเปลี่ยนแล้วเขาจะมาป้องกันครับพี่น้อง ฝนตกบ่อยๆนี่เดือนละสองครั้งดีที่สุดครับพี่น้องป้องกันไว้ ครับช่วงนี้ก็ป้องกัน ในหลายอย่างครับ นี่คือเฮ็ดใบชุดแรก บาดนี้ ชุดต่อไป ชุดต่อไปนี่ใบใบเริ่มแก่แล้วพี่น้องนี่ชุดต่อไปก็สิ ดึงยอดอีกพี่น้องนี่สูตรดึงยอดอีกใส่ปุ๋ยครับใส่ปุ๋ยเคมีแล้วพี่น้อง นี่อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับสิใส่ครับ ใส่อาทิตย์ ฝนยังเลียงอยู่นะพี่น้อง ที่จริงก็ใส่ได้แต่ช่วงนี้ ยี่สิบห้าเกตเกตครับที่จริงก็ใส่ได้แต่ว่าฝนมันตกแห้งนะพี่น้อง ยัน ให้มันงาดให้มัน หยุดไปสักพักหนึ่งกันสิใส่นะพี่น้องนี่มันตกคู่มือนะใส่แล้วก็ยันมันไหลหนีนะพี่น้อง ที่จริงก็ใส่ดึงยอดได้ใบเริ่มแก่แล้วครับ ดึงยอดออกชุดใหม่ครับเฮ็ดใบชุดที่สองต่อไปพี่น้อง ปีนี้ ถ้าบ่ผิดพลาดก็เฮ็ดใบชุดแรกนี่ถือว่าผ่านแล้วครับพี่น้องนี่ผ่าน ชุดแรกนี่ดูแลแมลงได้ก็ถือว่าผ่านแล้วครับพี่น้อง ชุดต่อไปกับชุดที่สองครับ ชุดต่อไปชุดที่สองก็ดูแลแมลงให้ได้ดู เปียจักจั่นไล่แดงนี่นะพี่น้องนี่ ใบเริ่มแก่ สูสีกันแหละครับมันสิมี แก่ก่อนอยู่ห่างกันอยู่ประมาณบ่เกินอาทิตย์นะครับพี่น้องก็ถือว่าบ่ บ่ห่างกันหลายครับพี่น้อง การเฮ็ดใบช่วงนี้ครับพี่น้อง ช่วงนี้กับนี่กับอัปเดตพี่น้องเมืองนี่ละกะ ช่วงใบแก่ๆนี่ก็ป้องกันแมลงครับถ้าแมลงไล่แดงดูดมันสิเป็นใบขาวๆซาๆดอกพี่น้อง ใบเขาบ่สมบูรณ์มันสิซา บานมันก็สิบ่ บ่ถือแดดก็สิปรุงอาหารก็สิบ่ดีนะครับพี่น้องถ้าถ้าได้แดงดูดน้ำเลี้ยงครับเพราะอยู่นี่ ถ้าถ้าพวก มันสิมีไรแดงแน่ ช่วงนี้พวกไก่แก่เนี่ยเด้อพี่น้องเพียไก่แก่มันสิเป็นขนดอกพี่น้องเป็นเบิ่งขาวๆดอกถ้ามันเห็นโตมัน มันสิเป็นขนขนต้นหนึ่งก็ดูดน้ำเลี้ยงกันครับพี่น้องเพียไก่แก่ไก่แดง ครับ ทุเรียนอยู่นี่ หนึ่งปีโอ้สี่ปีสามเดือนนะพี่น้องนี่ นี่นี่ต้นนี้นี่นี่เห็นบ่พี่น้องงามันจอดกันสองต้นนี้ ตัวนี้เขาเอิ้นสลับฟันปลานะพี่น้อง ทั้ง ทั้งแปดเมตรนี่มันจอดกันพี่น้องนี่ทั้งแปดเมตรมันจอดกัน ทั้งแปดเมตรนี่ยังห่างกันอยู่ประมาณ บ่ถึงสองเมตรครับ นี่เด้อพี่น้องจะเบิ่ง ความห่างแปดเมตรครับพี่น้อง นี่ครับแปด ทุเรียนสี่ปีสามเดือนครับนี่ นี่ครับ นี่ครับสองต้นนี่ครับพี่น้อง นี่ สองต้นนี่ครับห่างกันอยู่ประมาณ บ่ถึงสองเมตรครับงาสิจอดกันนี่ละ ทุเรียนสี่ปีสามเดือนครับพี่น้อง มันกะ คือเป็นหยังคือใหญ่เร็วครับมันกับพ้องจองกันครับระบบน้ำระบบ ปุ๋ยเนี่ยอินทรีย์เนี่ยทางใบเนี่ยครับเฮ็ดสม่ำเสมอครับใหญ่นะครับ พวก อินทรีย์ก็ใส่ทุกเดือนครับ เคมีก็ใส่ทุกเดือนครับถ้าทุเรียนได้ปีหนึ่งขืนมากครับเริ่มใส่เลยครับใส่หน่อยแต่ใส่ดูนะครับพี่น้องใส่หน่อยแต่ใส่บ่อย ให้มีกินเรื่อยๆครับทางใบนี่ทุกอาทิตย์คือเก่าครับกอแก้วสีทุกอาทิตย์ครับ ก็เสริมด้วยแคลเซียมโบรอนนำครับสีทางใบ เดี๋ยว เมื่อไหร่อันนั้นสิมาเฮ็ดพี่น้องมึงอีดอกผสม วิธีเฮ็ดแคลเซียมโบรอนใส่เองนะพี่น้องเดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้พี่น้องมึงอีดอกต้นทุนแบบประหยัดนะพี่น้อง ต้นนี้ก็สีทางใบ เฮ็ดให้ใบเขียวเข้มเหมือนครับ มันก็เป็นขาดบ่ได้กันครับอาหาร ธาตุอาหารธาตุ อาหารเสริมอาหารรองครับ ครับใส่คู่กันนะครับพี่น้อง อืม ใส่คู่กันกอแก้วกับสีบ่ขาดครับพี่น้อง นี่ครับต้นนี้มันสิสูง หกเมตรแล้วมั้งครับพี่น้อง นี่ ต้นนี้ หาหกเมตรแล้วล่ะนี่ ตัวนี้กำลังเฮ็ดใบได้ดีครับพี่น้องสีทุกอาทิตย์กอแก้วครับ ทางดินกับสีใส่ ต่อไปกับสีดึงยอดนี่แหละพี่น้องเดี๋ยว สีดึงยอดสีมันลงให้พี่น้องเบิ่งอีดอกใส่ปุ๋ยสูตรนี่ครับ อืม มันจะมีสองตัวอยู่ครับพี่น้องใส่ปุ๋ยดึงยอด มีปรับปรุงดิน มีดึงยอดเฮ็ดให้ใบเขียวเข้มนำครับทางใบ มันก็ คู่ๆกันไปครับช่วงนี้ทางดินมันก็ ระวังที่สุดครับคือโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยครับพี่น้องป้องกันไว้พี่น้อง ป้องกันไว้ดีที่สุดครับเพราะว่าฝนตกมันแบบ ตกตลอดเลยครับพี่น้องช่วงนี้ ตกทุกวันเลยพี่น้อง อืมแล้ว ย่างเบิ่งได้หลายต้นครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ปีนี้ปีนี้ ปีนี้ปีที่สี่นี่ ความใหญ่ความใหญ่ความงามแห่งไปเร็วครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้สิจอดกันเบิดเลยครับ สิจอดกันเบิดแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ใส่พ่นยังใส่ถังยี่สิบห้าลิตรอยู่ครับพี่น้อง พ่น ใส่ถังยี่สิบห้าลิตรครับ แต่ว่าก็ พ่นถึงอยู่ครับใส่หัวเทอร์โบครับ ใส่ถังยี่สิบห้าลิตรแบตเตอรี่บ่ได้แล้วครับพี่น้อง พ่น พวก ฮอร์โมนพวกยามาเลี้ยงเลยพี่น้องนี่ นี่ครับจอดกันเบิดเลยครับพี่น้องปีนี้ ก็กล้วยยังเอาบอกวนเบิดอยู่ครับพี่น้องนี่ทยอยออกอืม ทยอยออกแกะ จงไว้หน่อยนะครับพี่น้องมันก็ยัง ได้กินได้ใส่อยู่ครับกล้วยก็ได้ขายอยู่ พอได้ค่าปุ๋ยค่าหัวอาหารอยู่ค่าอาหารทางทางดินทางใบอยู่พี่น้อง นี่ครับ ตอนปีนี้ถือว่า เฮ็ดใบนี่ได้ได้ ได้ได้ดีกว่าปีกายนี่ครับ ปีกายนี่เฮ็ดใบบ่ได้ท่อปีนี่เลยครับพี่น้องสุดแรกมีสุดเดียวและสุดสองกับบ่สมบูรณ์นะครับนี่ปีแรกนี่ ปีนี้ถือว่าเฮ็ดใบได้สมบูรณ์กว่าปีกายครับ อืมปีที่แล้วนี่เฮ็ดใบบ่ได้ครับตัวใดใบบ่ได้มันก็โลนครับทุเรียนนี่ ปัจจัยหลักก็คือเฮ็ดใบให้ได้ครับพี่น้องอืม เฮ็ดจังไดใบให้ได้สมบูรณ์สุดหนึ่งสุดสองบาดนี้ สุดที่สามมาก็เสียหน่วยนะพี่น้อง สุดที่สามมาก็บ่แม่นเสียวเสียวดอกนะครับพี่น้องอืมสุดที่สามนี่ ถ้าเป็นไปได้ เสียให้พี่น้องเมืองอยู่ว่า ออกดอกเป็นตาปูเดี๋ยวสิดึงยอดมันสิได้บ่ครับพี่น้อง ปีนี้ล่ะสิลองทดลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่า เฮาเฮ็ดสุดหนึ่งได้สุดสองออกมานี่ก็ก็ถือว่า ไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสุดสามมันก็สิง่ายนะพี่น้อง ขอให้ดูแลสุดหนึ่งสุดสองให้ได้ครับ นี่ก็ปีนี้เตรียมพร้อมนะครับพี่น้องนี่คือใบ เตรียมใบแต่งกิ่งก็แต่งแล้วตั้งแต่หลังเก็บเกี่ยวนะพี่น้อง ครับ ปัญหาหลักทุเรียนก็ พวกแมลงก็มีอยู่สองสามชนิดนี่แหละครับพี่น้อง อืม เปียจักจั่นดูดน้ำเลี้ยงเปียจักจั่นดูดน้ำเลี้ยงสิประมาณนี้พี่น้องใบนี่เขาเอิ้นว่าหางปลาทู นี่ครับ นี่เริ่มมีมีตัวบินเลยนะครับพี่น้องแนมเห็นตั้งเทียเข้าไปซันบางงามสิมีบินแล้วครับนี่เปียจักจั่นสีขาวประมาณนี้สีพ่นก้อนเลยครับนี่ อืมตัวนี้ใบใบต้นนี่มันยังพันแก่นะครับพี่น้อง นี่มันแก่รุ่นแน่นี่มันยังยังอ่อนอยู่ครับยังเกินแบบบ่ทันเข้ม อืม ครับ ครับพี่น้องงาจอดกันล่ะ ปีนี้ถือว่าคุ้มใบได้ดีครับพี่น้อง ฝนตก ว่าฝนตกเด้อพี่น้อง เป็นยังคือคุ้มใบได้ ฝนตกปุ๊บหยุดปุ๊บพ่นเลยครับนี่นี่บ่ได้บ่ได้ทาครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกคู่มือครับ อืมคือว่าตกยามมื้อแลงครับห้าโมงสี่โมงตกแล้วนี่พ่นเลยครับ อืม กะซอยทางใบจับใบไปแน่พวกยาแมลงครับ คือคือใบแห้งประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้นะครับจะถาครับ คือคือถาแล้วมันสิพลาดครับอืมโอ้ยมื้อนี้ฝนตกหรอกครับบ่ไปพ่นดอกสิว่าอีกสองมื้อตกอีกครับนะ บานมือที่สามมาสิไปพ่นตกอีกครับนั่น สามมือ เสียเวลาไปสี่สิบห้ามือครับ อืมสิเรียกให้เรียกเอาครับสามมือเสียเวลาไปอีกสี่สิบห้ามือ เกิดเพียจักจั่นเขานี่ใบพันใบงอครับ เสียเวลาไปอีกสี่สิบห้ามือจังสิได้ยอดใหม่มากครับนี่แหละ คือเทคนิคการ พ่นกันแมลงทุเรียนครับ ฝนตก หยุดปุ๊บ ถ้ามันบ่เป็นตะตกตอนนี่พ่นเลยครับได้ ตั้งเที่ยอยู่นี่พ่นเที่ยละสิบถังครับถังยี่สิบลิตรพ่นเที่ยละสิบถัง บ่ได้บ่ได้ว่าพ่นเบิดเทีเดียวก็มีครับ อืม มื้อนี้ได้สามถังหรือสี่ถังครับมื้ออื่นมัน มีแดดแน่หรือหยังเนี่ยก็ซ้ำอีกนะครับ คือบ่ได้พ่นเทีเดียวเลี้ยวครับช่วงนี้ ช่วงนี้ฝนตกนี่แหละครับ คนสิพลาด พลาดย้อนว่าฝนตกเช้าจังจังสีจังสีนะครับพี่น้อง นี่แหละขอปัญหาคือสิพลาดเพียจักจั่น อยู่นี่ พ่นสิบถัง ตั้งเทียพ่น สามหลอบจังทั่วกันได้ครับ อืมพ่นพ่นไป สักพักหนึ่ง เป็นแต่ฝนมากก็หยุดก่อนเนี่ยนะพี่น้องเออมันใบแห้งชั่วโมงหนึ่งของชั่วโมงสิครับ กับผ่านนะนะครับพี่น้องขอให้ใบแห้งซอยสารจับใบไปหน่อยครับ ถ้าใบแห้งแล้วมันก็ผ่านนะพี่น้องนี่ละใจมันผาดตอนนี้ครับ ผาดเปียจักรจันนี่ มันสิผาดโดนนะครับพี่น้องถ้าเอาประท่านมันสิผาดโดน โดนโดนจากนานมานานครับสี่สิบห้ามือถึงห้าสิบมือจังสิได้ใบใหม่ครับเกษตรทฤษฎีใหม่กะ มาอัปเดตเกี่ยวกับแมลง โรครากเน่าโคนเน่านี่แหละครับป้องกันครับพี่น้อง ตกช่วงนี้ครับเป็น ไรแดงครับพี่น้องป้องกันไรแดง ดูน้ำเลี้ยงใบแก่ครับพี่น้องครับป้องกันให้ได้ครับ ยาก็เป็น ไพดินเบดาดินนี่แหละครับซื้อยาสามัญครับมันก็มีหลายยี่ห้ออยู่ครับ ขอให้เป็นซื้อยาสามัญตัวนี้ครับใส่ได้ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่กับมาอัปเดตพี่น้องเบิ่ง ช่วงนี้บ่ได้ไปอัปเดตสวน พี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องขออภัยครับ เอาอยู่ในสวนนี่ลงให้พี่น้องเบิ่งครับ จะฝ่าเบียร์กันเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับมีโอกาสสิไปท้ายไม่เบิ่งหน่อยครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ